TaiToBe Channel
เลือกและทำในสิ่งที่คุณจะเป็น
วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าเจริญธรรมในงาน สืบสานชาติพันธุ์ตำนานศิลป์ถิ่นสันป่าตองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขบวนแห่สวยๆกัน
แล้วเป็นประเพณีที่สวยงามเขาจัดกันทุกปีคุณผู้ชม งานอย่างนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียว TaiToBe Channel มาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพตระการตากัน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศกันนะคะ
วันนี้เราอยู่ในงานสืบสานชาติพันธุ์ตำนานศิลป์ถิ่นสันป่าตอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเจ้าวันเพ็ญณเชียงใหม่นะคะ เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรม จัดงานครั้งนี้ วัฒนธรรมของล้านนาคือลมหายใจของแผ่นดินว่าเชื่อว่าท่านรองประธานสภาจะบอกว่าลมหายใจของแผ่นดินวันนี้ มันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างค่ะ
อำเภอสันป่าตองเนี่ย เป็นอำเภอที่มีกลุ่มชาติพันธุ์มากมายหลายกลุ่ม แล้วก็แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มีทั้งลัวทั้งไทยลื้อไทยเขินไทยยองนะฮะก็สามารถอยู่ร่วมกันอ่าอยู่
ไทยลื้อไทยเขิน เราสามารถรวมกันอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข
ด้วยความรักสามัคคี
ค่ะ
ทางอำเภอสันป่าตองเขาก็เห็นความสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็น กลุ่มที่นำความเจริญและความดีงามมาสู่ วัฒนธรรมของอำเภอสันป่าตองค่ะ
คือ คือวัฒนธรรมจุดขายของสันป่าตองแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์สามารถดำรงไว้แล้วก็ขายความเป็นล้านนา
ค่ะ
และก็สามารถที่จะต่อยอดไปยังนักท่องเที่ยวที่ได้สัมผัสกับ อำเภอสันป่าตองถูกไหมคะท่าน
ใช่สมัยนี้นะฮะเขาก็ชูเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ การท่องเที่ยว
ถ้าอำเภอสันป่าตองเนี่ยรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็จะต้องเห็นความสำคัญของงานวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นจุดเด่นของการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นการสืบสานให้วัฒนธรรมนี้ยังประเพณีและคำพื้นเมืองเราเรียกว่าฮีตของเราเนี่ยแต่ดั้งเดิมมา สองร้อยกว่าปีที่แล้วยังสืบสานต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้
คือตลอดไปไม่มีวันจบ
ตลอดไปไม่มีวันจบการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติยุคนี้สมัยนี้มันจะเป็นแบบร่วมสมัยไปแล้วแต่วัฒนธรรมดั้งเดิมของเราที่เคยมีมาแต่ก่อนเก่าเราก็ยังสืบสานต่อไปได้เก่าเราก็ไม่ทิ้ง
ค่ะ
ใหม่เราก็ไม่ละเราก็เอามาผสมผสานกันก็เป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่จะทำให้มันเชิดชูคงอยู่ต่อไป ชั่ว
ชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วลูกชั่วหลานของเรา
สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ยังมีอะไรที่คุณต้องมาค้นหาเพราะของดีอยู่ที่นี่และท่านผู้นี้ก็คือปูชนียบุคคลอีกหนึ่งท่านค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพ่อสลาแดง ที่ผ่านมาเราไปงาน สืบสานชาติพันธุ์ตำนานศิลป์ถิ่นสันป่าตอง ในงานนี้ในความรู้สึกของพ่อที่ผ่านมา พ่ออยากจะฝากอะไรถึงคนรุ่นหลานบ้าง
ก็อยากจะนำเรื่องราวของสันป่าตองเป็นตัวชูโรง คือจริงๆสันป่าตองมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่พอประมาณ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามแต่ในขณะที่ท่องเที่ยวก็ต้องอาศัยใช้คำว่าลมหายใจของวัฒนธรรมสันป่าตองเราเนี่ยมีโบราณสถานหลายแห่งอยู่คำว่าชาติพันธุ์นี่หมายถึงตั้งแต่ชนชาติเผ่าละเผ่าละนี่เป็นเผ่ามอญเผ่าเมงหรือเผ่าเนี่ยเนาะเผ่าละนี่ตั้งแต่สมัยนานครั้งหนึ่งเนี่ยพระเผ่าละก็ตั้งแต่ขุนหลวงวิลังคะ มันเป็นเรื่องราวของของชาติพันธุ์ของชนเผ่าแล้วเรื่องต่อมาอีกประมาณ สองสามร้อยปีก็มีเก็บคนใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองเผ่าเขินไตเขิน
ไทยเขิน
อ่ะก็จะมีภาษาอัตลักษณ์เขาอยู่
อืมค่ะ
อ่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะแบบ สำเนียงเขาเพราะมาก อ่าเป็นแบบพ่อพูดหน่อยได้เนาะ
น่าเชิญเลยค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมจะได้ฟัง
สู้เข้าว่าบ่สร้างก็อู้บ่ใครเข้าใจบ่ฮู้เรื่องอู้ใหม่ทำกั้มได้ก่อ
อ๋อ อืม
ก็คือเมื่อกี้นี่คุณพูดไม่เข้าใจเขาพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ก็นี่คือนิยามของเขานี่คือไตเขินหรือว่าไทยเขิน
อืม
ต่อมาก็เป็นไทยยองอีกถ้าเป็นไทยยองก็อีกเผ่าหนึ่งก็มาจากเขตลำพูนเหมือนกัน
เขตลำพูนค่ะ
อ่าก็จะมาตั้งแต่ป่าซางบ้านโฮ่งแล้วมาถึงเขตสันป่าตอง
อืม ค่ะ
อย่างคำว่าพ่ออุ้ยแม่แม่ครับถ้าเป็นภาษายองเขาเรียกว่าพ่อองค์เนาะ เขาพ่อองค์ก็คือพ่ออุ้ยนั่นแหละแต่นับวันมันกลายเป็นตายายก็การแต่งกายอย่างที่เห็นอย่างที่พ่อทำเนี่ย
อุ๊ย อ่ะอย่างนี้แต่งต่างกายคืออะไรคะ
การนี้ อันนี้ถ้าถ้าเป็น ถ้าตัวนี้เป็นผ้าผ้าแบบไทเขินคนเฒ่าสมัยแต่ก่อนไปว่าเขาจะพาดบ่าด้วยอันนี้แล้วก็นุ่งเสื้อขาวคอกลมๆเนี่ยล้านนาของเราจะมีผ้าผมแม้กระทั่งไทเขินไทหรือไทยองแม้กระทั่งไทยไทยดั้งเดิมของเราคือไทยล้านนาเนี่ยนะเขาเรียกว่าไทยไทยหยวนเนี่ยเนาะก็คือจากการทำผมเนี่ยมันยุ่งยากก็ผมยาวเนี่ยมันก็เอาผ้าคาดก็
คำว่าล้านนาเนี่ย เราคนกรุงเทพเราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนกันไปหมดเลย อย่างวันนั้นที่ไปเนี่ย ดูแล้วความแตกต่างคือเราดูไม่ออกเลยว่าอันนี้ไทยอะไรไทย
ดูนานๆแล้วก็ในฟังในอิริยาบถคำพูดแต่ละสำเนียงและแต่งการแต่งกายก็มันจะแตกต่างกันไปอีกเยอะอยู่
ขอขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาเจาะลึก กับพ่อแดงอีกครั้ง อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของล้านนาจริงๆ จากคนล้านนา ที่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม TaiToBe Channel เลือกและทำในสิ่งที่คุณจะเป็น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ